โอเคครับ วันนี้สวัสดีครับพบกับผมนะครับพี่แลนด์ใน Minecraft Pocket Edition นะครับ วันนี้กับผมเช่นเคยนะผมวันนี้จะมาสอนสร้าง วันนี้มาสอนสร้างบ้านสไตล์ country กันนะฮะ บ้านสไตล์อเมริกาแบบ แบบจะเป็นอเมริกาก็ได้นะ เราเราจะเรียกว่าอะไรดี เป็นบ้านที่อยู่ตามแถบชนบทนะ ซึ่งเราสร้างไว้กลางทุ่งนาอะไรพวกนี้ จริงๆก็ไม่ใช่ที่อเมริกามีประเทศเดียวครับ หลายๆประเทศก็มีนะบ้านสไตล์นี้ เริ่มเหมือนเดิมนะครับผม เวลาเริ่มถ่ายฝนต้องตกนะ พูดถึงฝนตกนะ ฝนตกตอนตอนเนี้ยช่วงนี้ก็ฝนตกจริงๆเหมือนกัน วางเสาครับสูง ห้าบล็อกนะ เพราะว่าพื้นตรงนี้ต้องถมอีกที ตรงนี้เหมือนกันครับ เว้นมาสามบล็อกนะ วางด้วยลืมบอกไปอุปกรณ์อยู่ด้านล่างนี้นะฮะ ตามนี้เลย ข้างล่างนี่ ทำเป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วตรงนี้ก็เว้นไว้ก่อน อีกอันหนึ่งแบบนี้นะ ขึ้นมา ตรงนี้ก็สามบล็อกเหมือนกัน จะคล้ายๆบ้านสไตล์ยุโรป จริงๆมันบ้านแต่ละหลังก็ เริ่มต้นคล้ายๆกันเหมือนกันนะฮะ เพราะว่า ผมเป็นคนสร้างนะผมสร้างวิธีนี้ซะส่วนใหญ่นะ ก็เลยไม่ค่อยมีอะไรที่มันต่างกันเท่าไหร่ <coughs> วิธีนี้จะง่ายกว่าวิธีปกติ วิธีนี้แหละปกติ วิธีนี้จะง่ายกว่าวิธีทั่วทั่วไปปุ๊บเรียกอะไรไม่รู้ช่างมันเถอะ นั่นแหละครับ ตรงนี้ก็ติดไว้ตอนแรกผมว่าจะสร้างคอนโดนะ แต่ว่านั่นแหละ คิดแล้วว่าไม่ไม่มีที่ให้ผมสร้างคอนโดนะ ผมรอสร้างเมืองนี้เลยเป็นเมืองดีกว่า คอนโดว่ากันทีหลัง ตรงนี้จริงๆไม่ต้องทำก็ได้นะ จะทำเลี้ยวๆหน่อยก็ได้ ก็ได้เป็นแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ข้างๆนี่มันจะติดถนนใหญ่ใช่ไหมฮะ ดังนั้นข้างนี้ก็ต้องเป็นข้างที่ใช้เป็นหลักนะฮะ เราก็ สร้างออกมาหนึ่งบล็อกนะฮะ ตรงนี้สามบล็อกนะครับ ตรงนี้ ก็เสาให้มันเท่ากันทั้งหมดนะฮะ ข้างหลังนี่ ไปอีกครับ ประมาณเท่านี้ฮะ ฝั่งนี้สร้างออกมาแบบนี้ฮะ สามบล็อกแล้วก็ ครับ เรียบร้อย ตรงนี้ก็กลับไปอีกหนึ่งบล็อกนะ เอ้ยไม่ใช่หนึ่งบล็อกหนึ่งช่วงคือสามบล็อกนั่นแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวมัวแล้วตรงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเลย นี่ไม่เกี่ยวนะ ผม ไม่ได้สร้างตะกี้นี้ นี่ครับ ถ้าที่สังเกตดูก็จะเป็นบ้านที่ค่อนข้างที่ใหญ่ๆนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก แป๊บเดียวก็สร้างเสร็จแล้ว อาจจะใช้สัก สองถึงสาม ตอนนะฮะ ซึ่งก็ใช้เวลา ที่เรา นัดกันไว้ก็สามวันนะ ไม่น่าจะเกินนี้ เสร็จแล้วผมจะได้สร้างเครื่องบินต่อ มีคนขอให้สร้างเครื่องบินเยอะมากเลย แล้ว สร้างทีไรคนที่ติดตามก็นะดูเยอะนะครับผม เหมือนว่าส่วนใหญ่จะชอบสร้างเครื่องบินกันมากเลย ไม่ ไม่เข้าใจเหมือนกัน เรียบร้อย เป็นรูปทรงแบบนี้นะฮะผม ซึ่งแน่นอนมันมีแต่เสาอยู่ตอนนี้ แล้วแกะเข้ามาทำอะไรในบ้าน เดี๋ยวได้กลายเป็นแกะย่างหรอกเพื่อน นายเข้ามาผิดหลังแล้วล่ะ ตอนนี้ออกยังทันนะเพื่อน เออ คุยกันรู้เรื่องเลยเว้ย เสร็จแล้วนะครับผม ง่ายๆครับ ตอนนี้คือปูพื้นไม้ข้างในนี้เป็นไม้ให้หมดเลย เดี๋ยวปูเสร็จแล้วผมถ่ายต่อนะ ลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับผม ไปได้ยังเพื่อน เออ ออก ไปไกลๆกัน นั่นแหละ ตรงนี้นะครับ เราทำเป็นห้องน้ำนะครับ เราอย่าลืมห้องน้ำ ห้องน้ำสำคัญมากนะฮะ จะเอาหันประตูไปด้านไหน ผมหันประตูไปด้านนี้ ด้านฝั่งนี้ดีกว่า นี่โอเคนะ ห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ จะได้ปูพื้นต่อ ปูเสร็จแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะมาสร้างกำแพงกันเลยดีกว่า สร้างสูงขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ จริงทุบข้างบนไว้หนึ่งบล็อกนั่นแหละ เพราะว่าข้างบนสุดเราจะใช้ สร้างหน้าต่างแบบเดิมนะ ผมแบบเดิมทั้งหมดเลยนะ แบบเหมือนที่ที่เราสร้างในบ้านนู้นนะ ถ้าถ้าจำได้ จริงๆแล้วทำกำแพงทึบบ้างก็ได้นะครับ มีอีกวิธีนึงครับที่เราจะสร้างแนวนี้นะ คือวันหนึ่งผมเอานี่ออกไปกัน เราหาไม้ไม้สปรูซก็ได้ฮะ มาทำเป็นแบบนี้ อาจจะทำเป็นบานหน้าต่างได้เหมือนอันนี้นะฮะ ไม่รู้ว่าไหนสวยกว่ากันแล้วแต่ท่านผู้ชมคิดเลย แต่ผมคิดว่าแบบที่มันเป็นแท็บดอร์จะน่าสวยกว่านะ เพราะว่า ข้างในมันจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ อย่าลืมครับหยิบกระจกออกมานะฮะ แล้วก็ เอาแท็บดอร์นะ trap door นะครับ ก็ได้เหมือนกันไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ จริงไม่ค่อยต่างกันไม่ได้มันต่างกันมากเลยแต่ว่าผมว่าจะใช้ได้เหมือนกัน เรียบร้อย ลองใช้ดูนะครับบล็อกไอเนี่ย ควาส มาทำเป็นส่วนประกอบของบันไดนะครับ เฮ้ยไม่ใช่บันได ส่วนประกอบของไอรั้วกันตรงข้างนอกนะฮะ ผมว่าก็ใช้ได้นะ อาจจะดูประหลาดๆหน่อยแต่ว่าใช้ได้ผมว่าที่ผมทำกำแพงทึบมากนะครับเพราะว่าข้างๆนี่ติดถนนใหญ่นะซึ่ง เวลาอยู่ติดถนนใหญ่อย่างนี้ส่วนใหญ่ก็อยากได้ความเป็นส่วนตัวก็จะทำกำแพงทึบนะฮะ เปิดไปสักบานหนึ่งก็พอ ตรงนี้เหมือนข้างหลังนะฮะทำเป็นระเบียงด้านหลังด้วย จะได้มีพื้นที่สังสรรค์เพิ่มนะฮะ บอกเลยฝนตกช่วงนี้นะหน้านี้ฝนตกบ่อยเหลือเกินฝนตกบ่อยอ่ะ ก็ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่าเป็นหวัดนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับทุกคนก็เป็นกันเกือบจะหมดแล้วฮะเพราะว่าเราตากฝนก็ยังสนุกสนานช่วงที่ไปรอดอนะฮะ แท็กซี่ไม่ยอมกลับหมายถึงไม่ยอมรับกลับบ้านนะโห สลดใจ แต่ก็น่าต้องเข้าใจเหมือนกันเพราะว่า ช่วงฝนตกใครๆก็อยากกลับบ้านใช่ไหม เรียบร้อยตรงนี้ เราจะทำมันแบบนี้ ข้างในทำทึบไปเลยนะเดี๋ยวเราทำบันไดขึ้นกัน แป๊บนะผมย้ายประตูก่อนเปลี่ยนดีกว่า ถ้าจะเชื่อตามหลักฮวงจุ้ยนะคือประตูไม่ควรจะบันไดไม่ควรจะแบบเปิดเข้าไปแล้วเจอประตู หมายถึงประตูไม่ควรจะเปิดเข้าไปแล้วเจอบันไดนะฮะ มันจะทำให้เกิดสิ่งไม่ดีนะครับผมซึ่ง นั่นแหละผมก็เลยทำตาม หลักการฮวงจุ้ยนะฮะเพื่อ อะไรไม่รู้นะแต่ว่านั่นแหละ เผื่อไว้หน่อยดีกว่า อ้างอิงตามที่ผมเป็นคนเชื้อสายจีนนะก็นั่นแหละเขาจะเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยกัน ผมก็เลยติดมาด้วยนะ เหมือนกันครับสถาปนิกเวลาออกแบบตึกก็ต้องดูฮวงจุ้ยเหมือนกันนะฮะ ต้องรู้เรื่องฮวงจุ้ยพื้นฐานอะไรบ้างนะมา ฝั่งนี้นะครับเหมือนกันเลย สร้างไปเลยนะตรงนี้ ชั้นหนึ่งเสร็จแล้ว เหลือทางขึ้นชั้นสองนะ ตรงไหนดี ใส่ย้ายประตูแล้วจริงๆน่าจะขึ้นประมาณตรงนี้ เดี๋ยวขอกะกันนะฮะ ประมาณนี้น่าจะพอ หยิบเอาบันได บันไดที่เป็นสีเหมือนกับพื้นที่ท่านเลือกไว้นะฮะขึ้นมา จริงๆบันไดจะสร้างให้ใหญ่กว่านี้ก็ได้นะแล้วแต่เลย ตรงนี้ผมตั้งใจที่จะสร้างเป็นกำแพงขึ้นมาอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าฝั่งนี้ผมจะสร้างเป็น ห้อง ดูหนังนะ มาได้เวลาปูพื้นต่อแล้ว เดี๋ยวปูพื้นเสร็จแล้วผมมาบอกเลยนะฮะ เดี๋ยวถ่ายมาดู ก็ตามนี้เลยตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ ที่เป็นบันไดนะฮะ ติดไปอย่างนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวปูพื้นเสร็จแล้วผมมาถ่ายต่อ ตรงนี้ปิดนี่เลย มาผมถ่ายต่อ หลังจากที่ปูข้างบนนี้เสร็จแล้วนะ เราก็เพิ่งจะระลึกได้ว่านี่มันค่อนข้างที่ใหญ่ๆเลยนะ เมื่อเทียบกับบ้านที่เราสร้างไว้คราวที่แล้วนะ ก็นั่นแหละครับผม นี่แหละครับ เป็นบ้านสไตล์นี้นะ ซึ่งชั้นสองนะ จะค่อนข้างที่จะแบบประหลาดกว่าที่อื่นนิดหน่อยนะ เพราะว่า จริงๆคือมันใช้เป็นห้องใต้หลังคานะ ทั้งหมดเลย ทั้งชั้นเลย นั่นแหละครับ ตอนนี้ก็สร้างหลังคาขึ้นมานะ แล้วก็ ทำคล้ายๆบ้านสไตล์ยุโรปไปนะ อย่าลืมเจาะรูสำหรับหน้าต่างด้วย ทำขึ้นมาไว้อย่างนี้นะผม แบบไม่ต้องสนใจเลยนะ เดี๋ยวเราตกแต่งทีหลัง คือเว้นไว้ ถ้าเหมือนเป็นพีระมิดนะฮะ เว้นขึ้นมา เว้นไว้แต่หนึ่งบล็อกหนึ่งบล็อกไปเรื่อยๆนะ สร้างไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะต้องเจาะทีหลังอยู่ดีนะ ไม่มีประโยชน์ ที่จะตกแต่งอะไรตอนนี้ ไปอย่างนี้นะครับ แบบลดไปทีละหนึ่งบล็อกในทุกด้านก็ทีละแบบ หดมันเรื่อยๆนะ ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆเลยคือหดมาเรื่อยๆ มันจะดูไม่ค่อยจะดีในตอนแรกนะ แต่มันจะสวยในทีหลังแน่ๆครับ ผมรับประกัน เดี๋ยวเราจะมากะเกณฑ์กันไว้ก่อนนะ ทำหลังคาไว้ก่อนก็ได้นะ เผื่อไว้เฉยๆคล้ายๆกันกับบ้านสไตล์ยุโรปนะ แต่ว่าวิธีการที่ผมตกแต่งจะต่างกันพอสมควร แค่ว่าเพิ่มไอ้นี่บล็อกบันไดควาสออกมานะ ก็จะมีผลต่อสีของหลังคานะ นี่ไง ตรงนี้ก็ติดเป็นหลังคาไปเลยนะ ปิดไปเลย ไม่ต้องสนใจนะ ปิดไปเลยนะ ปิดไปเลย ตรงนี้เจาะเป็นประตูไว้ก่อนก็ได้นะ แม่นมาก นี่แหละครับ ตรงนี้แหละที่เราต้องการพอดีเลย เสร็จแล้วนะผมก็รู้อยู่แล้วผมต้องทำอะไรต่อไปนะ แน่นอน สร้างเหมือนกับฝั่งนู้นเป๊ะๆเลยนะฮะ แบบเป๊ะๆเลย เดี๋ยว เดี๋ยวสร้างเสร็จแล้วผมจะกลับมาให้ดูเลย โอเค ปูขนาดเสร็จแล้วครับ ข้างหน้าตอนนี้ทำเหมือนกันนะฮะ นั่นก็คือเราจะทำแบบเหมือนกับข้างหน้านั่นนะฮะ เป๊ะๆเลย แล้วคือเราทำขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยฮะ ใช่ แล้วก็ลงแบบเดิมนะ แบบเดียวกันเลย เสร็จแล้วก็ทำบล็อกควาสอยู่ข้าง เอ้ย เดี๋ยวตรงนั้นตอนนี้ต้องเป็นบล็อกควาสนะ บล็อกควาสอย่างนี้ครับ แล้วก็ทำได้คือบันไดกลับลงนะ เหมือน เหมือนข้างหน้าเนี่ยฮะ เป๊ะๆเลย พอทำเสร็จแล้วนะ ก็จะได้แบบนี้นะฮะ แบบ แบบเป็นอย่างนี้ฮะ ซึ่งด้านหน้าด้านหลังเหมือนกันก็ดีอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวด้านนี้เดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วผมถ่ายต่อเลย เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูดีกว่า ทำขึ้นไปแบบนี้นะครับผมซ้อนกัน ลืมหยิบบล็อกควานะ ถ้าหยิบบล็อกความาก็จะเสร็จแล้วหลังคาข้างหน้า ตรงข้างบนนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะวางบล็อกควานะ ควารัส ครัส ควาส หินควาส ต้องออกเสียงว่าไง ทำอะไรกับหัวตรงนี้จะลำบากนิดหน่อยนะ แต่ว่าไม่เป็นไรหรอก ต้องนั่งทำเฉียงๆเงี้ยนะ ว่า ก็จะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็หยิบไอ้นี่มาบล็อก บล็อกควาสมานะ หยิบมาเลย ไปฮะเรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้จะเข้าสู่ส่วนที่สำคัญแล้วล่ะ เพราะว่า ฝั่งนี้ผมจะทำเป็นหน้าต่างใต้หลังคานะ ซึ่งจะค่อนข้างที่จะยากหน่อย ไม่รู้จะสวยหรือเปล่าเลย เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองทำดูก่อนนะ คิดว่าต้องลดลงมาหนึ่งนะ ใช่ใช่ใช่ ให้เหลือประมาณเท่านี้นะฮะ เสร็จแล้วนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ ทำแบบนี้ เหมือนกับทุกด้านเลยนะที่เคยทำมา นี่ครับ ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะ แล้วก็ลงมาแบบนี้นะครับ โอ้ไม่ ติดผิด นี่ครับ ทำแบบนั้นนะฮะ แล้วเดี๋ยวฝั่งนี้ทำเหมือนกัน เดี๋ยวเสร็จแล้วผมจะมาถ่ายนะครับผม